ครับ วันนี้ก็อาจจะมาสอนวิธีทำสีระเบิด แบบคิดเอาเอง ไม่มีกานะครับ ไม่มีกาพ่นสีระเบิด อาจจะมาทำสีตู้ลำโพง โดยใช้แปรงซักผ้าครับ ที่ทิ้งแล้วใช้แล้วนะครับ หรือว่าจะเอากลับไปซักใช้ใหม่ก็ได้ โดยโดยจุ่มครับ จุ่มสี สีผสมสีเอ่อสีดำเป็นสีอุตสาหกรรมนี่แหละครับ ผสมทินเนอร์ จุ่มแล้วก็ใช้การดีดครับ ดีดแปรงดีด ถ่ายไกลๆดู ดูเม็ดสีครับ ถ่ายไกลๆตัวลำโพงนี่ ตามมีตามเกิดครับ ช่างบ้านนอก อยากได้สีระเบิด ไม่มีปัญญาทำ ทำได้แค่นี้ครับ นี่เดี๋ยวถ่ายตู้ถ่ายตู้ ดูดูเม็ดสี ดูทางนี้น้ำทางนี้น้ำครับมันก็จะอืดเลือดอาลาดแบบนี้แหละครับ ก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างงั้นทายทายทายนี้ ก็ก็น่าจะเป็นสีระเบิดเกือบจะระเบิดนะครับ ก็จะมาสอนทำแบบนี้แหละครับ อยากได้ครับอยากได้สีระเบิด ไม่มีปัญญาทำก็เลยคิดเอาใช้แปรงแปรงซักผ้านี่ครับนี่นี่แปรงซักผ้า จุ่มสีแล้วก็มาดีด เอามือดีดใส่ครับ พี่น้อง
ไปลาวเฉยเลย
นี่ นี่แหละเบิ่งเอาเด้อครับ เด้ออยากได้ตู้ลำโพงสีระเบิดเฮ็ดเอาจังสีละพี่น้อง ครับจบการรีวิวซะมีครับ ไทยไทยเพิ่นเบิ่งจังก็สิเป็นเม็ดคูคูคาคะเนี่ยสากๆจังซี่ล่ะเอาแปรงครับ แปรงนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่